เสือเหลืองโล้นมาเลยมาแตกเงินนะครับนี่
น้ำมัน
พอมาซื้อของครับสิบบาท เฮ้ยมันเล็กวะ ฮะ ดี เอาแลกแลกเงินนะ
แต่แบงค์พันก็บ่ได้ค่อยท่องห้องก็ได้
ตัดโฮม ไอ้พุ่มไปแลกเลย
นี่อยู่ซัดเอวบ่ล่ะนะ
พุ่ม พุ่ม เอามาเอาเงินไปเล็ก เอา เกลือก็ลุกก่อนเอา ทอนมาเก้าร้อยห้าสิบ บอเอา ตัดโฮมอยู่มีแหลกแล้วแม่ มีหอนวะล่ะ เอา เอาโฮมเอาไปด้วย เร็วๆโอ้ยหลอมแหลมเอ้ยผมแหลมเจ็บเปมนะสามง่าม <laughs> ไอ้ผมสามง่าม เอามาให้ครบนะ ทอนกี่บาทนะรู้ไหมเนี่ย โอ้ เออดีมากครับนี่เสือเหลืองครับ ตามจริงอะเสือขาวนะครับ <laughs> กินเสือขาว เอาได้ ครบป่ะ ครบไหมเก้าร้อยห้าสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอืม
อ่าโอเค ไป ไปทำกับแก้มต่อ <laughs> เอาแล้วก็ไปดูไปดูคลิปตัวเองด้วยนะ <laughs> ลุงไหมครับไปนั้นเดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับไฟมืด เสือไม้นะครับนี่เสือไม้
เสียหมายใช่ไหมนี่ลบชิปพอแล้ว ถ่ายถ่ายถ่ายคนแล้ว
เสือไม้นะครับนี่
คนละคลิปคนละคลิป
มาเอาเหล้านะครับ
ร้อยห้าสิบก็ของกิน
เออเออ
ไม้เขาเว้ย
แม่งเกาะอุ้ย อู้เสาได้แล้ว
มันยังบอกเป็นวิดีโอซื้อ
กับดีโอแน่ๆนะ
หาหาสดอะไรนี่ สดอะไรอ่ะ
ตัดออกตัดออกเอาแต่สีเหลืองมันก็พอ
มันมันอีนั้นเอา เอาเร็วเสือไม้นะครับ เสือไม้ ดาวติ๊กตอกนะครับดาวติ๊กตอกมาซื้อเสือขาวนะครับห้าสิบบาท
เสีย
นี่ครับไม่รู้เอาเอ็มร้อยไปผสมอีกก็ไม่รู้
ร้อยมันต้องเสียแล้วเนี่ย
เอา นี่
เอามาส่งก่อน
พชรนะครับ
เป็นเรื่องมือก็กิน กินยาที่สองที่มึงอ่ะ
เอาแล้วครับดีครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะ เอาใจใจของเก่ายังครับ เอาเราเข้าพอเบียร์ที่ไหม แน่นอนได้ว่าไปกินได้ปะ ให้เหลียงปะ กูว่ามึงต้องไปจิกเงินของอบตมา พนักงานอบตนะครับนี่เนี่ย ไม่รู้ไปขโมยเงินอบตมาเปล่าไม่รู้
เสียเลยเว้ยได้ให้
ช้าง
โอ้ ทึกใจ
ช้างช้างอะไรก่อน
แข่งงานนะ
ช้างอะไรไม่
สามสิบ
ช้างสี่ เหล้าขาวหนึ่ง ช้างสี่เหล้าขาวหนึ่ง ขายสามป๋องร้อยไม่เอานะครับ เอาสี่กระป๋องสองร้อย เอาเฮ้ยนักกีฬาไปแล้วเว้ย นี่นะครับนักกีฬาซูโม่ นักกีฬาซูโม่ไปแล้ว อีขี่ก็ขี่อะผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเลยอยู่เนี่ยทำเป็นซิงขี่เป็นแล้ววะ
นู่นไม่มา
ผมมาเก็บขวดดิ รู้เรื่องรู้ราว นั่งอยู่นั่นแหละ นี่ครับ เอานี่นะครับเก้าอี้ ซื้อมาแล้วครับ สองพันห้าร้อย เตรียมไว้ไลฟ์สดนะครับช่วยติดตามให้ครบหน่อยนะครับ <laughs> ดูวิดีโอเยอะๆนะครับ นำทีมโดยหลอมแหลม หลอมแหลมนะครับปหนึ่งนะครับนี่ปหนึ่ง มีการเรียนพิเศษด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นไรครับยิ่งเรียนยิ่งโง่ <laughs> ดูดูดูครับโอ้โหไปเรียนพิเศษยกไม้ยกมือผมก็มีแหลมเดียวนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับไอ้หลอมแหลม นู่นนู่น มาแล้วมันมาแล้ว ไอ้หลอมแหลมดูผมครับโอ้โหชัดเจนเลยสามง่ามสามง่ามเลยผมชัดเจนเลยสามง่ามเนี่ยโอ้ยโดนแล้วเอา เอาสามง่ามจริงๆโอ้โอ้